โอเค ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกับบัน FTY วันนี้มาอยู่กับผมกับบันกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกันด้วยเนาะ โอเค วันนี้นะครับผมมาเป็นใครวะเนี่ย General Grievous นะฮะ หรือว่าเจ้าหุ่นรอยสี่แขนตัวร้ายจอมโกงนะครับ เอ้ย ตัวนี้เป็นตัวร้ายนะฮะ โดนโอบิวันฆ่าตาย โดดไป ไป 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 นะฮะ วันนี้นะครับเรามาเล่นจบปฐมบทภาคไตรภาคีนะครับ ไตรภาคีภาค 3 นะฮะ จบด้วย Darth Vader นะ ภาคที่แล้วแอนาคินแต่งงานใช่ไหม โอเค มาดูกันครับ ดวงดาวสีแดง อ๋อ ตอนนี้นะครับที่แพทเม่ท้องแล้วก็ทะเลาะกัน อ้าว เฮ้ย ตอนเนี้ย อะไรนะ แอนาคินคิดว่าแพทเม่เอาโอบิวันมาจับตนเองนะครับ อะไรอะ แอนาคินหลอกเหรอ ไม่รู้ว่าวิ่งก่อนอะวิ่งก่อนนะครับ วิ่งก่อนนะครับพี่น้อง อึ๊บ วิ่งก่อนอะเอ้ย เอ้ย เฮ้ย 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 ตายแน่เลย ตายแน่เลย เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เอ้า รอด 29 ใครบอกเกมเลโก้ไม่มีจับเวลาไปไงต่อวะ เดี๋ยว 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 What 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 40 What คืออะไรอะ อันนี้ออกเหรอ อันนี้ไม่รู้อะไรเลยนะเนี่ย คืออะไรกันแน่ What What ทาง What ไม่ต่อ เฮ้ย อยากเล่นเป็นโอบิวันอะ อะไรครับเนี่ย คินไหนอะ เฮ้อ เฮ้ย อย่าไปนะ ท่านอาจารย์จะมาสู้กับข้าหรือ เฮ้ย เอ้ย เชื่อ เฮ้ย เที่ยว เจ็บตัว อื้อ อื้อ โอ้ย เอาไปก่อนนะครับ จังหวะนี้ครับพี่น้อง ชื่อ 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 ไม่รู้อะ ไม่รู้อะ เหยียบแล้ว What เหยียบ เหยียบ อ่ะ แล้วก็ไปเอามินิคิดครับ ไปต่อดีฮะ จังหวะนี้ครับ คืออะไร ช่วยกันเหรอ อ่ะ ช่วยกันแน่เลย เอ้ย มัดอ๋อ โอ้ย cutscene อีกแล้ว กระบวนท่าเพลิงดาบครับ เพลิงดาบ lightsaber ฟึบ เห็น ผมจำได้ว่ามีแบบเล่นเป็นเพลิงดาบตัวจริงๆเลยนะฮะ แบบเป็นคนจริงๆเลย เคยเห็นเขาแบบ อะไรวะเนี่ย เป็นอาจารย์โอบิวัน เคโนบี เคโนบีครับ เคโนบีครับ มาผิดทาง ขอบคุณ ไปทางไหนอะเนี่ย เฮ้ย อ๋อ มาผิดทาง เดี๋ยวนะ หรือว่าผมต้องโดดไปตรงนู้น เอ้ย ถึง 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 เอ้ย ฉากนี้ไง ฉากที่ต่อสู้กันด้านบน ไงต่อ โหล เอ้ย เอ้ย ตายตอนจบเนี่ยนะ What ตายได้ด้วย OMG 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 Oh my god Oh my god รอ ตอนนี้เนี่ย เอ้ย ไงต่อ เดินตรงไปเหรอ แอนนาคิน ฮึบ นี่ อันนี้ก็คือเราห้ามตายเองด้วยใช่ไหม ได้เลย ถ้าห้ามตายอะ ได้เลย เอ๊ะ โอ้ย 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 น่าจะสู้จริงนะเนี่ย สู้กับคนอื่นอะ อย่าเล่นเป็นเด็กสิ ทิ้งทิ้ง ฟึบฟึบ โดนตัดขา คาเจ้าไม่ลงหรอก อ้าว What What จบงี้เลย โอเค มินิคิด ต่อครับ ไปดู story finish story กันเลย นะครับ ตอนนี้อนาคิน dead แล้ว เอ้ย dead ยัง ยังนี่ ไม่งั้นจะเป็น Darth Vader ได้ไง อ้าว แพนเม่ แพนเม่ท้อง เออ ใจเย็น ใจเย็น ฮูฮูฮู อึบ โอ้โห ไม่เอาฉากก่อนนะ เออแขะ แล้วทำไมอนาคินไม่ยอมเอาฟรอสมาช่วยชุบชีวิตแพทเม่ เออ พอปาทีนหน้าตานี่คือแบบ เอสินไม่ก็ Darth Vader เออ OMG The Complete Saga Developed by นะฮะ Mobile Team John Burton นะครับ Game Director John Heskinson นะฮะ อ่านไม่ทันหรอก จะเอาอะไรเอาไหนครับข้าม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  29.7% นะครับ แอนาคินนั่นไง ตอนนี้นะครับเราน่าจะ ไม่ได้เล่นแอนาคินแล้วนะคะในเนื้อเรื่องหลักนะฮะแอนาคินก็น่าจะกลายเป็นเจ้า Darth Vader ภาคต่อมาเราน่าจะได้เห็นลุคกับเลอานะครับลุคสกายวอล์กเกอร์ และไอตัวพวกนี้นะครับพวกเขาเรียกว่าอะไรเจไดพวกเนี้ยโดนสังหารหมดนะ สังหารใน sector 66 ที่ EP ที่แล้วอะ เนี่ยชางตีโพโลคูนอันนี้โดนสังหารจาก บนดาวนะฮะ ส่วนดาร์ธมอลอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าตายหรือยังนะฮะ ไปซื้อตัวละคร โอ้โหตัวละคร ปั่นซะนิ้วเขลอะเลย โอ้โห นี่ครับแล้วก็ อนาคิน dark side ครับเมสวูดูชารักepisode 3 นะครับ อยากเล่นอนาคิน dark side อ่ะ ไม่เป็นไรเล่นดาร์ธมอลไปก่อนก็ได้ ดาร์ธมอลจริงๆแล้วเขาไม่มีภาคโพกหัวนะแต่ในเกม Lego The Complete Saga เขามาผมอยากเล่น Lego Star Wars The Skywalker อะ The Luke of Skywalker อะ ก็อยากเล่นเลยไม่รู้ทำไม ผมไม่มั่นใจว่าเกมเขาออกมายัง นี่ก็คือแผ่นแม่นะครับก็น่าเสร็จโอเค รู้ทัน เอ้ย ฮึบล้มไปเรื่อยๆ โอเคนะครับ ไปต่อกันเลยนะฮะ ผมว่าผมไปเคลียร์ดาร์ธมอลคราวที่แล้วเคลียร์ยัง อ๋อท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมรู้แล้วนะคะว่า brick แดงนะคะอยู่ที่ไหนของดาร์ธมอลเนาะ ก็คือ อยู่ตรงเดี๋ยวเป็น free play ครับ เล่นเป็นใครดี จะเล่นเป็น Anakin Dark Side ครับ ในเมื่อเราไม่ได้เล่นมันไม่ยอมให้เราเล่นเราก็ไม่เล่นมันเลยครับ มันก็ไม่เล่นมันนะครับโอเคต่อไปตัวไหนโดดสูงเอามา จะโกงเกมเหมือนเดิม ฟุม พวกแกมันก็แค่ไอหุ่นกระจอก ข้าเนี่ยแหละมันหุ่นเทพ เท่จัด เดี๋ยววันตอนนี้นะเดี๋ยวผมให้มาเคลียร์บิ๊กแดงนะครับ ฮัลโหล come on baby come on baby come on ขึ้นมาบนนี้เลยไอ้หนู แกมันก็แค่เด็กอ่อน จำไว้นะเจ้าแอนาคิน เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันไม่ยอมเก็บเหรียญให้ผม What อึ๊บ ตรงนี้เป็น Stormtrooper แล้วก็ Stormtrooper มาครับเป็นไพรา โอเคนะครับอันนี้ก็คือเดี๋ยว เดี๋ยวเกียร์ อันนี้ก็คือบิกแดงนะฮะถ้าจะได้นะครับก็คือสีแดงพวกนี้เห็นไหมเห็นสีแดงไหมที่พื้นอะ on the ground ครับที่พื้น สีแดงก็ กิ้งให้ครบเนาะ เอ้ย เหยียบให้ครบอะเหมือนเหยียบปุ่มอะ ขาดอีกจุดหนึ่ง What the อะไรเนี่ย ขาดปุ่มนี้ นี่ไงท่านผู้ชมได้บิกแดงแล้วแค่นี้แหละ เรามาเอาแค่บิกแดงนะครับ อยู่ก็บอกแล้วมันน่าจะอยู่ที่ง่ายๆแค่เราไม่รู้โอเค stop mostly save and exit นะฮะ มันก็จะไอ้ force couple leave นะฮะมันก็จะได้มาแล้วโอเค เจ๋งไหม โอ้โหแอนาคินสองคนนะเดี๋ยวผมก็ทำ evolution นะครับก็เรายังเล่นไม่ครบทุกตัวนะฮะ ก็ยกเว้นมันจะ 100% ก็จะมีอะไรบ้างอะที่ 100% ได้อะ ก็นั้นจะได้เล่นเป็นเจ้า ภาคสุดท้ายนะครับ ภาค 6อ่ะ อันนั้นนะครับ Darth Vader หรือว่าอนาคินตายนะครับ ตายโดยฝีมือดัน อะไรนะพอพจีนนั่นแหละโอเคมาเคลียร์ด้านหนึ่งใหม่กันเลยนะครับ บอดี้ อันนี้ sorry นะครับท่านผู้ชมด่านหนึ่งอันนี้นะผมยังไม่เคลียร์นะ มันเคลียร์ได้แหละแต่ผมขอยังไม่เคลียร์นะครับ เล่นเป็น General Grievous นะครับ ตัวมันเล่นน้อยหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ได้ โอเค ต่อไปนะครับก็คือได้เอา Jango Fett มานะฮะ ตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวที่ถือดาบเจไดก็จริง แต่ว่าไม่ได้มีพลัง Force อะไรกับเขาเลยนะครับ <laughs> ก็ตลกดีนะ ถือดาบเจไดแต่ไม่มีพลัง Force เนี่ย สี่ดาบเลย อ่าฮะ อันนี้เก็บ mini kit ไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนะ มี mini kit ส่วนไหน เดี๋ยวเอาไปทีละส่วนเนาะ โอเค เป็น Anakin Skywalker ก่อนเลย แต่หน้าตาในเลโก้เขาทำหน้าตาให้ดูแบบดุร้ายเลยนะ เอาจริง อันนี้ผมรู้สึกเลยว่าแบบหน้าตาดูดุร้ายมาก ดูเป็นแบบไม่ใช่คนดีอะ คบได้ไงเนี่ยโอบิวัน โอบิวันฉากที่ฆ่าแอนาคินไม่ลงอะ ข้าเห็นเจ้าเป็นพี่น้อง ก็แบบ แล้วเขาเห็นแกเป็นพี่น้องไหมล่ะโอบิวัน ก็อยากพูดกับโตกลับเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยว แกน่ะ เป็นดันมอไป ปลดล็อกให้ครบก่อนเผื่อมันจะมี mini kit อะไรโผล่มา อันนี้เหยียบตรงกลางครับ แล้วก็ผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ย มันคือเต้น ผมว่าไม่เข้าใจว่าทำไมมันคือเต้น เนี่ย ตืดตืด <laughs> ไม่เข้าใจจริงๆ Yes this store ตรงนี้นะคะเป็นส่วนที่เขาเรียกว่าเป็นของ Jango Boba Fett นะฮะ แต่ว่าเราสามารถใช้ Jango Fett ได้นะ ว่ามันคืออะไรไม่รู้ รู้แค่ว่าโดดมาเหอะดาร์ธมอร์ครับ ก็ถ้าอะ ไปเร็วๆดาร์ธมอร์ ไปต่อละ ฟึบไปด้านหน้าก่อน เดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวผมค่อยกลับมาไม่ต้องห่วง มาแล้วโอเค ตรงกลางอนาคินมา อนาคินมา ชึบชึบ แล้วก็ใช้ ตัวอะไรโดดสูงตัวนี้เหรอ โดดสูงเนาะ สูงไหมตัวอะไรโดดสูง ตัวนี้แหละ General โดดสูงสุดละ เท่าที่ผมรู้นะ โอเคนะครับ อาจจะมีคนถามแบบว่าเวลาพี่บินทำไมพี่ถึงแบบ ทำไมถึงรู้ว่าลงตรงไหนแล้วไม่หล่น ก็เดี๋ยวต้องไปเซลเองนะ ตัวเล็กตัวเล็กกูต้องเฟดบอยครับ ยังเป็นบอยอยู่ แล้วอันนี้เอาผมเข้าจากคานจากอันสุดท้ายมาก็แล้วกัน What money โอเคแค่นี้แหละ มา mini kit ผมไม่ได้มาเอาอะไรเลยนะ มาเอา mini kit แล้วก็แบบ มันอยู่อันสุดท้ายนี่เองนะ ใครจะเล่นก็มาเล่นได้นะ ว่าแบบจะเก็บลุงเก็บเหรียญก็เสียเวลาหน่อย แต่ว่าก็คุ้มนะ เหรียญ brick น้ำเงิน แต่ถ้ามันเป็น brick สีม่วงมันจะคุ้มกว่านี้เยอะเลยครับ อันนี้เป็นกระจกนะ ไม่ต้องห่วง โอเคเลยครับท่านผู้ชมไปต่อเลยนะ ฟึบ อันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่ง mini kit นะครับ ผมไม่มั่นใจว่าอันนี้ผมเคลียร์ไปยังเนาะ เคลียร์ไปยังเนาะเคลียร์ไปยังเนาะเคลียร์ไปยังเนาะ เคลียร์ไปแล้วโอเคไม่เป็นไร ถือว่ามาเอาเล่นๆกันแล้วกัน RCP17 หวังว่าจะอ่านถูกชื่อนะใช่อ่านถูกชื่อกับ RCP17 โอเคนะคะมากันต่อเลยนะ เดี๋ยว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 นี่มันห้องของ Stormtrooper ตัวไหนได้ตัวนี้ ใช่ครับ เป็นโคลนเหมือนกันนะฮะ ในนี้มีอะไรเนี่ย ว้าว อันนี้นะครับ เป็น RCP17 มามามา มาสิมา ไม่น่าทำอะไรได้ครับได้แต่อันนี้ก็แล้วกัน ส่วนต่อไปนะครับ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่ง secret อ๋อ เหยียบใช่ไหมเหยียบกับเพื่อน ผมไม่เหยียบครบทุกอันนะเนี่ย โอ้โห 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 What ตื้อตื้อ เข้าใจแล้วว่าทำไมมันเต้นได้ มันคืออีกหนึ่ง secret นี่เองเต้นด้วยกัน เต้นด้วยกันอ่ะมามามาเต้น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 อือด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 ือ ลองไปเปิดเพลงฟังได้นะ ก็ผมคิดว่าเพลงน่าจะหนุกอยู่ ไม่อยากเปิด กลัวโดนลิขสิทธิ์ ลักกสด ลิขสิทธิ์ หัวอะไรเนี่ย ไม่ได้เรื่อง อย่าหาสาระจากผมนะคะท่านผู้ชมก็มีสาระแหละเล่น Star Wars เนี่ย แต่มันไม่ได้มีอะไรเยอะมากไงก็แค่ในเนื้อเรื่อง Star Wars ครับ โอเคอันนี้ก็เจอเป็นนั่นไงโบตเฟตครับ ในนั้นเราเคลียร์ mini kit ไปแล้วนะคะวิ่งไปเชิญ เชิญ พี่น้อง ผมเปลี่ยนเป็น 47 ด่วนเลยนะครับ ดี นี่พวกแกรู้ไหมว่าพวกแกเนี่ยมันน่ารำคาญมากเลย ฮ่าฮ่าหายทั้งกอง ยิงมายิงมาอือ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  อือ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 ท่าควงอ่ะท่าควงอ่ะคิดดูดิ พี่โบตัฟเฟต พี่โบตัฟเฟตอึ๊บ ไม่โดนเกือบแล้วนะ แกนะแก เกือบแล้ว What is this this and คืออะไรอ่ะเหยียบตามสี เหยียบตามสีอ๋อ ได้แหละแค่นี้แหละเหยียบตามสีไม่มีอะไร ตรงนี้เผื่อมีเป็น อันนี้นะครับอนาคินไอตัวพลังฟอร์สเขานะครับยังเป็นสีน้ำเงินนะยังไม่ได้เป็นสีแดงนะครับถ้าเป็นสีแดงอันนั้นคือ dark แล้วนะครับ โอเคต่อไปก็คือตรงนี้เนอะที่เราค้างคากันไว้อะที่ผมแบบ ว่าอยากได้แต่มันไม่ให้ก็มาได้กันแล้วนะครับ เย้ได้แล้ว เนี่ยแหละครับข้อดีของโบตาเฟกคือมันบินได้แต่มันลงเองนะ แกอยากรู้ไหมว่าแกเป็นใคร อึบอึบนะครับโดดไปครับโดดข้ามไปครับพี่น้องเอ้ยเฮ้ย เจเนอรัลตกครับพี่น้อง ตอนนี้เนี่ยเอ้ย เกือบแล้วไหมล่ะ อันนี้มันก็จะหล่นมาทางเราใช่ไหมใช่ อันนี้ผมจำได้นะครับ นี่แกทำไมแกชอบเป็นตัวเดียวกับเราฮะ ดูนะ โอ้โหโอ้โหตัวแตกก็คือพิกเซลเขาเยอะนะครับ การตัวแตกก็คือให้พิกเซลเขาเยอะนะครับ โอเค เร็วๆเลย เงียบ โอเคนะครับมา อันนั้นก็คือเดี๋ยวผมขอเคลียร์อะไรก่อนนิดหน่อย นิดหน่อยนะนิดหน่อยไม่เยอะนิดหน่อย นิดหน่อยไม่มั่นใจว่าท่านผู้ชมได้ยินเสียงตึ้งตึ้งตึ้งไหม ฝนตก โอเคอันนี้ขอเป็นฮะโบตาเฟตไม่เป็นโคลนครับ ยิงไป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 ยิงเอ้ยทำไมไม่ได้ตรงกลางอ่ะ What โอ้โหไม่ได้ตรงกลางครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำไมครับ นี่ก่อนนะฮะแล้วก็ยิง ได้แล้ว mini kit เอา mini kit ของฉันมา ได้แล้วครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้นะเดี๋ยวเป็นเวอร์เฟดวิ่งไปกันละกัน บินดีกว่า บิน เผื่ออีกฝั่งหนึ่งมี mini kit นะ นี่ก็ไม่มั่นใจนะคะด้านล่างเขาก็วิ่งตามนะคะ ดูที่เงานะ เหยียบไป เป็นบทเฟกกับ เชื่อไหมมัน ฮะแล้วก็อันนี้นะคะผมเป็น Anakin Skywalker Jedi นะครับ โอ้โหรอบนี้เคลียร์อย่างเดียวนะฮะน่าจะรอสัก ครึ่งชั่วโมงไปเลยอ่ะก็แบบ โอเคนะฮะไม่มีแล้วใช่ไหมได้ไม่มีแล้ว ต่อไปก็คือถ้าแบบอันไหนผมพลาดไปก็ sorry ด้วยนะ ก็ไม่ได้แบบอะไร ผมก็ไม่ได้รู้อะไรลึกซึ้งขนาดนั้นบางทีก็แบบพลาดบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้พลาดอะไรเยอะไง ขอเป็น RC กันได้ไหม RC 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 งง งง ต่อไปนะคะผมจะเป็นดันโมไม่เอา เจเรา เป็นคนที่ไม่มีพลังฟอสแต่ถือดาบเจไดนะคะ น่าจะเอามาจากเหล่าเจไดเนาะเพราะว่าเป็นตัวลายนะคะที่ เก่งเลยนะเจเนอรัลเนี่ย เป็นคนที่ยิง เข้ายิงไม่ตายนะโอเคมากันต่อที่ตรงนี้ เย่ เย่เย่เอาเปลี่ยนตัวเอาเปลี่ยนตัวเรียบร้อย ได้มาอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวนะผมพลาดตรงไหนไปบ้างเนี่ย ได้ เป็น เจน ก็ได้ให้เป็นครับ อันนี้ไม่มั่นใจเลยนะว่าพลาดตรงไหนไป แต่ก็ไม่เป็นไรนะไปกันต่อเลย ซี ผมน่าจะพลาดมินิคิดไปส่วนหนึ่งนั่นแหละใช่ ใช่ฮะ พลาดมินิคิดไปส่วนหนึ่งแน่เลย ถ้าดูแล้วนะครับ โปรตเฟตครับ ใช่ไหมพลาดมินิคิดใช่พลาดไปอันนึงพลาดอันไหนเนี่ย ตุ้มตุ้ม น่าจะต้องทำอันนี้ให้ครบมั้งน่าจะได้ mini kit แหละ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าพลาดตรงไหนไปนะ แล้วก็ไม่ได้อ่ะ วัด เอาไม่เป็นไรพลาดไปอันหนึ่งละ เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์อีกทีเนาะ ว่าแบบอยู่ตรง ส่วนไหน หนีเหรอหนีขึ้นเหรอหนีขึ้นเหรอแกไม่ใช่บูโตเฟตตัวจริง แจงโก้ แจงโก้ แจงโก้เฟดผมพูดผิดอันนี้คือแจงโก้เฟดนะคนที่ใส่ชุดสีขาวเนี่ยคือแจงโก้เฟดนะ ถ้าใส่ชุดสีเขียวน่าจะเป็นบูโตเฟดนะครับ แกไม่มีจรวดไม่ใช่เหรอแกมีแต่ระเบิดไม่ใช่เหรอ เรียบร้อย ไม่ได้คิดพลาดอันไหนไปเนี่ยอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ครับไม่มั่นใจจริงๆนะเนี่ยว่าพลาด mini kit อันไหนไป โอเคเป็นโบโตเฟตก็เป็น วันนั้นผมเห็นดอยเกลียนะครับดอยเกียนั่นแหละมาแบบมาหมุนอยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้เป็นอะไรติดบั๊กหรือเปล่า นะครับโอเค พลาด mini kit อันไหนไปเนี่ยไม่มั่นใจ เฮ้ยแล้วทำไมมีอ๋ออันนี้เมสวินดูครับตัวที่เราเพิ่งซื้อมา episode 3เป็นไง ที่ขึ้นอยู่ ฟริม ผมรู้สึกผมโอเคกับเมส วินดู มากขึ้น นี่มันเดี๋ยว ไอเคนสกายวอล์กเกอร์ dark side นี่ไงดาบเป็นสีแดงแล้ว โอเคนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกัน มันก็ อย่างนั้นก็เจอกันใหม่คลิปนะสวัสดีครับ